เป็นเจ้า HYUNDAI GRAND STAREX VIP นะครับผมปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม หน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อมด้วย Navi นะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลย ประตูนะครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้าพร้อมด้วยบันไดข้างแบบไฟฟ้านะครับ เมื่อเปิดประตูบันไดจะสไลด์ออกมาทันทีเลย เบาะเป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามี rare item เข้าใหม่นะครับ เป็นเจ้า HYUNDAI GRAND STAREX VIP นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า รถสวย เจ็ด ที่นั่ง VIP แท้ป้ายดำนะครับผม รถคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น เรามาชมความงามกันดีกว่าครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยเป็นไฟลูกแก้วนะครับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมด้วยกล้องมองรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นลายของแกรนนะครับผมสวยๆอย่างนี้ พร้อมด้วยกระจกมองข้างที่มีกล้องและมีไฟ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างเลย ชมกันต่อชมกันต่อด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกมาพร้อมกับไฟ light guiding เรียบร้อย พร้อมด้วย badge Grand Starex นะครับ แสดงถึงความเป็นตัวแกรนนะครับผม วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งแท้นะครับ เป็นป้ายดำนะครับผม พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังขนาด สี่ จุดนะครับผม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า พร้อมด้วยกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้านะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยระบบ Cruise Control นะครับผม คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม พร้อมสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ แอร์อิสระออโต้นะครับผม หน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อมด้วย Navi นะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลย อ่า เดี๋ยวเราชมผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะครับผม ประตูนะครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้า พร้อมด้วยบันไดข้างแบบไฟฟ้านะครับ เมื่อเปิดประตูบันไดจะสไลด์ออกมาทันทีเลย เบาะเป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านะครับผม พร้อมด้วยเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีจอ แอล ซี ดี สามารถพับเก็บได้ด้วย คันนี้จะเป็นตัวพิเศษเฉพาะ Grand Starex เท่านั้นนะครับผม ภายในเดิมสะอาดเบาะหนังเดิมไม่มีฉีกไม่มีขาด รถสวยเดิมๆพร้อมใช้งานเลย เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ เรารับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนคันนี้ เมื่อเราปิดประตูนะครับ ประตูจะทำการปิดเองโดยไฟฟ้านะครับ เพียงแค่เราสวิตช์นิดเดียว บันไดก็จะทำการสไลด์เก็บตัวเอง อ่า สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ห้องเครื่องรถสวยๆเดิมๆนะครับ ฝาค้ำหน้าเป็นระบบโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ เครื่องเดินเรียบปกติเลยนะครับผม เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบตัวนี้ขอ confirm ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลย สำหรับใครที่หารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับ สำหรับเจ้า Grand Starex VIP คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น เราเปิดราคาเล้าๆกันไปเลยที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เซลเต้ได้เลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เราจัดไฟแนนซ์ได้ทุกสถาบันการเงิน ย้ำเบอร์ติดต่อกันอีกทีที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง นะครับ ให้เซลเต้ได้ดูแลขอบคุณมากครับ